อี พี หนึ่ง สำหรับเทนพาทัวร์วันนี้นะครับ เรา จุดหมายปลายทางจะไปอยู่ที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้ระหว่างทางมาแวะทานข้าวกันอยู่ที่อำเภอท่าม่วง เป็นคาเฟ่บรรยากาศ ริมนา บริเวณวัดถ้ำเสือ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศแล้วก็ วิวทิวทัศน์ ภายในร้านอาหารกันนะครับ
เส้นทางที่จะเดินทางเข้าสังขละบุรีจากตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับ ก็ต้องผ่านไทรโยคแล้วก็ทองผาภูมินะครับ เพื่อที่จะเข้าสังขละบุรีนะครับ ซึ่งเส้นทางเนี่ยก็จะมีอยู่เส้นทางเดียวนะครับ ที่สามารถเข้าไปได้นะครับ
ครับนี่ก็คือบรรยากาศของตลาด มอญในช่วงคืนครับวิว ของปลายปี มาเที่ยวกันได้ครับไฟนี้จะเปิดทุกวันนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศของเช้าวันที่สองบนสะพานมอญนะครับ ที่ มีการตักบาตรกันนะครับ
ตอนนี้นะครับเราเดินมาอยู่กันบนสะพานมอญแล้ว แล้วเดี๋ยว เราจะมาฟังเรื่องราวความรู้ ของสะพานมอญ ว่ามันเกิดมาได้อย่างไรมีระยะทางเท่าไหร่เกิดในปีพศอะไร มาฟังกันครับ
สะพานอันนี้สร้างขึ้นโดยหลวงพ่ออุตตมะเป็นเจ้าอาวาสเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ความยาวอ่ะมันเป็น เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยประมาณแปดร้อยห้าสิบเมตรซึ่งยาวเป็นอันดับที่สองของโลกรองจากสะพานอูเบงในพม่า นี่ ประมาณนี้
แต่รายละเอียดเพิ่มเติมผมจะ อธิบายใน การรับชมของวิวทิวทัศน์นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูมีช่วงเช้าผมถ่ายไปแล้วแหละใน วิวที่มีหมอกนะครับ
สะพานแห่งนี้นะครับมีชื่อว่าสะพานอุตตมานุสรณ์นะครับ เดิมทีสะพานแห่งนี้นะครับจะเป็นไม้ไผ่นะครับ ซึ่งหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยก็มีการสร้างขึ้นเพื่อเชื่อมของสองวัฒนธรรมของแม่น้ำซองกาเลียนะครับ
สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ คนมาเที่ยวที่อำเภอสังขละบุรีเนี่ย มาท่องเที่ยวกันก็คือวัดวังวิเวการาม จะเป็นวัดของพ่อ อุตตมะที่ สร้างขึ้นมานะครับ ตัววัดเนี่ยก็จะมีความผสมผสานระหว่าง ไทยมอญและก็กะเหรี่ยง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศภายในวัดกันนะครับ จากเดินเยี่ยมชมภายในวัด ได้สักแป๊บหนึ่งผมก็มาเจอจุดที่น่าสนใจเพราะว่าทุกคนน่าจะสนใจเป็นอย่างมาก นี่ครับนี่คือรถของหลวงพ่อที่ใช้นะครับ ทะเบียนห้าแปดสองในจุดที่สามของวันนี้ครับอันนี้เป็นวิวลับเลยปีหน้าน่าจะได้เห็นแบบสวยงามกันเลยครับอันนี้เป็นหลวงพ่อพระใหญ่
เห็นวิวทิวทัศน์ข้างบนแล้วข้างล่างเราก็จะเห็นเจดีย์พุทธคยานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันครับ
นี่ก็จะเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งของจังหวัดสังขละบุรีก็มันก็คือ นี่ครับ เรียกว่า เจดีย์พุทธคยา
เจดีย์พุทธคยานี้นะครับมี ต้นแบบมาจากประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าที่ประเทศอินเดียครับ
ถ้าอยู่ตรงนี้คลองความคงคงไม่เหลือ โอ้โหแสบตามาก ยิ่งจะท้อนกับแสงนะพระอาทิตย์
ครับก่อนที่จะไปลงเรือก็แวะเติมพลังกันก่อนครับ ด้วย ตลาดและของกินของคนชาวมอญครับ อาหารที่ผมซื้อมาชิมก็จะเป็นผัดหมี่มอญกับซัมบูซ่านะครับ ไปฟังรีวิวกันดีกว่าครับ
วิว อีกหนึ่งเมนูครับผัดหมี่ ผัดหมี่มอญ
เป็นไง
คล้ายๆยากิโซบะ แต่ก็ ให้ยากิโซบะอร่อยกว่านี้ซาบูซ่าข้างในเป็นไส้มันฝรั่งอันนี้อร่อยจริง เป็นแกงกะหรี่ มันฝรั่งไส้แกงกะหรี่ ตัวแป้งเหมือนขนม ปอเปี๊ยะ อร่อยอร่อย แม่กินมันต้องจิ้มกับซอสมะเขือเทศด้วย
เดี๋ยวเติมพลังกันเรียบร้อยแล้วนะครับ กิจกรรมต่อไปของเราก็จะเป็นการล่องเรือ ไปชมวัดที่อยู่ในน้ำนะครับ ไปชมกันครับ
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe,
การได้ล่องเรือดูธรรมชาติ และดูพระอาทิตย์ตกดิน
with a notebook
มันทำให้ผมมีความสุขจริงๆครับ
and she's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves.
อี พี ต่อไปผมไปเที่ยวที่ไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับ
Oh, travel.